เกียงไกรชกกันไม่มีเชิงกันทั้งสิ้น ใส่กันยับโอ้โห เส้นเอาเว้ยเดินหาแล้ว ออกมา เว้ยเกียงไกรขวา รอแร่เหลือจะเป็นรอไอ้ ยาเส้น สุดท้าย2 นาทีสุดท้ายโอ้โห
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ไฟท์คลับแม่กลองสังเวียนที่จะเปลี่ยนความรุนแรงให้กลายมิตรภาพด้านซ้ายมือของผมชื่ออะไรครับ
เกรียงไกรครับ
ทำอาชีพอะไรอยู่ครับตอนนี้
ทำงานครับยก
คิด
ทำงานทั่วไปครับ
โอเค โอเคครับคิดไง3 นาที
ก็เอาเรื่องอยู่ครับ
โอเคครับเต็มที่นะโอเคครับขวามือชื่ออะไรครับ
นายยาเส้นครับ
ทำอาชีพอะไรอยู่ครับ
รับจ้างทั่วไปครับ
คิดไง3 นาทีครับผม
ทำมาเต็มที่ครับ
เต็มที่นะโอเคครับผม แล้วต่อจากนี้ขอให้พวกคุณสู้อย่างเข้มแข็งและแสดงจิตวิญญาณนักสู้ในตัวคุณออกมาทั้งสู้พร้อมแล้วชนหมัดครับ โอเคครับแยกเลยคนละฝั่งเลยไป
เอาละมาดูคู่นี้นอนายาเส้น
ไป
กับเกียงไกรขวาแร่
พร้อม พร้อม
ขนาดขวายังล่อแร่แล้วซ้ายมึงจะไม่แย่ขนาดนั้นหรอวะเกียงไกร
เรียบร้อยนะโอเคพร้อมพร้อม ไป
เอาละต้องรอดูเกียงไกรชกกันไม่มีเชิงกันทั้งสิ้น เฮ้ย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 โอ้โหใส่กันยับโอ้โห ลงไม่ลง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 เอาเลยจับตีเลยโอ้โห หน้าพอ กรรมการนะมวยบนเวทีตะโกนให้สัญญาณเริ่มชกใส่กันยับเลยทีเดียว
แยกก่อนครับแยกก่อนแยกก่อนแยกก่อน ไม่ล็อกคอเพื่อนนะไม่เอานะโอเคสุดยอดไม่เป็นไรพร้อมอย่าเพิ่งใจเย็นใจเย็น
เอาไว้ เกียงไกรขวาล่อแร่ซ้ายก็ไม่ธรรมดานอนายเฮีย
ไป
เส้นเอาเว้ยเดินหาแล้วมาออกมา เร็ว
ไป
เอาเว้ย
ตั้งการ์ดหายใจก่อนมีเวลาหายใจผมมีเวลาให้คุณหายใจหายใจก่อนหายใจ ตั้งการหายใจลึกตั้งการตั้งการตั้งการครับโอเคไหวนะ
โอ้โห มีล่วงแล้วมีล่วงแล้ว
โอเคครับ พร้อม พร้อม
โอ้
ไป
เอาเว้ยไป
โอ้
ต่อ
เอาหนึ่งอย่าก้มหน้าอย่าก้มหน้าอย่าก้มหน้า
ไหวไหม ระบบหายใจมีปัญหาเล็กน้อย
หายใจลึกก่อนหายใจลึกไม่ทัน หายใจลึกเข้าใจเข้าใจ
โอ้หายใจลึกๆนี่นอกจากจะเป็นกรรมการแล้วยังเป็นเทรนเนอร์ด้วย
ใจลึก ก้มหน้า มองมากันหายหน้าหายหน้าอย่าไม่เอาไม่ก้มหน้านะหายใจลึก
นี่ หายใจลึกๆเบะปากแล้วมองบน
ไหวไหมหายใจลึก หายใจลึกโอเคมองบน
มา
เฮ้ยโอเค
แล้วหันมาบอกกรรมการว่าผม
ต่อ ตั้งการไหวตั้งการ
ยังไหว
ไหวตั้งการโอเคสวยครับ
นี่ ดู
พร้อมพร้อมไป
เข้าไปเข้าไป มาเลยเกียงไกรขวารอแร่เหลือจะเป็นรอไอ้ ยาเส้น สุดท้าย2 นาทีสุดท้ายโอ้โห
แยกคนหนึ่งแยกคนหนึ่ง
เร็วโอ้โห
ไหวไหมคำหนึ่งคำหนึ่ง
ยังปิดบัญชีไม่ได้เว้ย
ตั้งสติก่อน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 ใจเย็นนะ
ยังปิดบัญชีไม่ได้
เฮ้ยตั้งการพร้อม
เอา มีเฮกันยาวๆไป
2 นาที
ไม่เอาไม่ก้มไม่ก้มไม่ก้มหน้าไม่ก้มหน้าไม่ก้มหน้าตั้งการก่อนไหวไหม ไหวไหม ไหวไหม
เอาเว้ยเอาเว้ย
นาที ยังไง
ไหวไหม
ไหวไหม
นะโอเคครับไม่ไหวไม่ไหว
ไม่ไหวโอเคเลยครับเป็นกำลังใจ ใส่เต็มข้อตั้งแต่หัวหน้า
อย่าก้มหน้านะเงยหน้าไว้
สดสดไปหัวจิตหัวใจ
เดี๋ยวหน้ามืด เอารู้สึกหน่อยคุยหน่อยขอคุยหน่อยสายมือเป็นไงบ้าง เหนื่อยนะโหสูว่าเต็มที่แล้วครั้งแรกเนาะโอเคเต็มที่ครับขวามือเป็นไงบ้างครับ ครั้งแรกเหมือนกันโอ้เต็มที่แล้วสุดยอดนะครับแรงตัวเองด้วย
ครับแล้วก็ต่อไปครับขอเชิญ
ตัว ลูกผู้ชายก็จัดมาเลยแบบหนักหนัก มึงก็รู้ว่าที่เนี่ยคือ Fight Club อยากจะซัดก็ซัดมาเลยแบบจัดหนักมึงก็รู้เนี่ยว่าที่เนี่ยคือ Fight Club ตัวลูกผู้ชายก็จัดมาเลยแบบหนักหนัก มึงก็รู้ว่าที่เนี่ยคือ Fight Club อยากจะซัดก็ซัดมาเลยแบบจัดหนักมึงก็รู้เนี่ยว่าที่เนี่ยคือ Fight Club เนี่ยแหละ Fight Club มาแห่งเดียวในไทยแลนด์มาวัดกันได้เลยปะทะกันเลยว่าใครแมนไม่สนว่าใครจะเบาหรือหน้าไหนจะไฟแรงเพราะเนี่ยคือ Fight Club ในไทยแลนด์ไทยแลนด์ขอโทษนะครับพี่น้องพอดีชอบความสะใจแบบเลือดเปื้อนหน้าไม่สนแล้วว่า